สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการทำดอกไม้จันทน์คือดอกดารารัตน์นะคะ คือดอกเดฟโฟดิลนี่เองที่เป็นดอกไม้ทรงโปรดของ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่เองนะคะ มันก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากนะคะ เบสิกพื้นฐานทั่วไปเลยก็คือ กลีบอัดนั่นเองนะคะ ใช้สีครีมเนาะไม่ขาวจั๊วนะคะ เอาเป็นสีครีมครีมแล้วก็ หนวดจันนะคะ อันนี้เขาเรียกหนวดจัน ธูปเทียนนี้เราทำเตรียมไว้เลยนะคะ คือเราซื้อธูป กับเทียนขนาดเล็กสุดมา แล้วเราก็เอาธูปมาวัดให้เท่าๆกัน แล้วก็หักเขาแล้วก็พันด้วยฟอลเทปสีดำเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็ทำเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้เยอะเลย แล้วก็มีฟอลเทป กาว ชื่อ ได้สิเขาเรียกได้เนาะ อันนี้ใส่ขวดนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่กลิ้ง แล้วก็กรรไกรมีปลายหยักกับกรรไกรธรรมดานะคะ แล้วก็ริบบิ้นสีทองนี้เพื่อเป็นตกแต่งนะคะ เอาไว้ตกแต่ง โอเคมาเริ่มทำเลยเนาะ อันดับแรก หยิบกระดาษมา 2 ชิ้นนะคะ อันนี้จริงๆสีเหลืองเขามีขายนะคะ แต่ว่าอันนี้ย้อมเอาเอง เพราะว่าเราซื้อกระดาษสีครีมเนี่ยมาโลนึงอ่ะมันก็ได้เยอะมากเลย สามารถทำได้เป็นพันดอกเลยแหละ นี้อ่ะ ก็เลยย้อมเองซะเลยใช้สี ผสมอาหารสีเหลืองเนี่ยค่ะ ผสมกับน้ำแล้วก็ย้อมให้ได้สีที่เราชอบนะคะ ก็มาพับครึ่งนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จแล้วซ้อนเลยค่ะ เอาซ้อนเข้าไปอย่างนี้ แล้วทากาวนะคะ ก็เป็นการ เชื่อมกันนั่นเองก็คือทากาว ประกบ จะได้เป็นกระเป๋าวงกลมเลยค่ะ ขอโทษค่ะ <coughs> คันคอ ช่วงนี้เจ็บคอด้วยอาจเสียงอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ ปกติก็เป็นคนพูดเบาอยู่แล้วด้วยค่ะ โอเคทากาวเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดนะคะ ใช้กรรไกรปลายหยักเนี่ยค่ะ ตัด ปุ๊บ เห็นไหมคะ เราจะได้กระเป๋าที่ หุ้มเกสรเนี่ยเป็นรอยหยัก ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร แล้วก็พักวางไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มาทำเกสรค่ะ อ๋อทำกลีบก่อนเลยดีกว่า กลีบเนี่ยเราใช้ทั้งหมด 6 กลีบนะคะ 1 2 3 4 5 6 ใช้ทั้งหมด 6 กลีบ คือเป็นทำเป็นกลีบเล็ก 6 แล้วก็กลีบเล็ก 3 กับกลีบใหญ่ 3 นะคะ เราก็แบ่งออกมา 3 แผ่น พับครึ่งด้านยาวนี้นะคะ ส่วนสูง พับด้านสูงนะคะ พับครึ่ง แล้วเราก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กก่อน อันนี้เราทำกลีบเล็กก่อนนะคะ ตัดให้เรียว แล้วก็ ตัดเอาเลยจริงๆเขามี pattern นะ แต่ว่าเราไม่ใช้ pattern เราก็แค่ตัดดูเอา ตัดให้เรียวที่สำคัญคือปลายต้องแหลม ตัดให้เรียวนะคะ โทษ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  ปึ๊บ เมื่อกี้เราตัดแล้วเราจะได้ทั้งหมด 6 ชิ้น ซึ่งเราจะสามารถทำได้ 2 ดอก อ่ะ วางไว้นะคะ นี่ก็มากลีบใหญ่ พับครึ่งเหมือนเดิม คือเราประหยัดกระดาษไง เราก็ทำอย่างนี้เอา นี้เราตัดให้เขาใหญ่หน่อยนะคะ เรากะเอาเองเลยค่ะ กะเอาเลย วิธีทำให้ใหญ่หน่อยก็คือตัดให้ชิดขอบที่สุด แล้วก็อย่าไปโค้งให้เขาเรียวมาก เราก็จะได้ชิ้นที่ใหญ่กว่าชิ้นเมื่อกี้ ง่ายๆเลย ปึ๊บ เห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่กว่าละ นี่ไงคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้อย่างละ3 เมื่อกี้เราทำชุดหนึ่งได้2ดอก ค่ะ โอเค เราหยิบ แผ่นกลีบใหญ่ขึ้นมาก่อนนะคะ ทากาวค่ะ ทากาว2ด้านซ้ายขวานะคะ ทาขึ้นมาสักนิ้วหนึ่ง ไม่ต้องทาขึ้นมาสูงมากนะคะ เอาไว้ใช้เพื่อเราจะได้ดัด กลีบดอกได้ แล้วก็เอาชิ้นเล็กเนี่ย วางสับวาง ซ้ายขวานะคะ กลีบเล็กต้องอยู่ข้างบนเสมอนะคะ แล้วกลีบล่าง กลีบใหญ่เนี่ยจะอยู่ข้างล่าง ได้3กลีบแล้วนะคะ ก็คว่ำเขา ทากาวซ้ายขวา ของแต่ละกลีบเล็ก แล้วก็เอากลีบใหญ่เนี่ยค่ะ สับวางลงไป เราดูปลายให้สวยงาม เนี่ยค่ะ ได้5กลีบแล้วนะคะ สุดท้าย ทากาวอีก ซ้ายขวา คือปกติที่ดูคลิปอื่นๆมาเนี่ย เขาจะเข้ากลีบดอกทีละกลีบนะคะ แต่ พอทำอย่างนั้นแล้วอ่ะมันเบี้ยว ก็เลย มานั่งคิดว่าเราทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ออกมาดีจริงๆนะคะ สังเกตดูนะคะ เราจะได้ลักษณะคล้ายๆครึ่งวงกลมเลย นะคะ นี่เราก็จะเข้าเมื่อกี้เราทากาวแล้วนะคะ ซ้ายขวาแล้วนะ ค่ะ โค้ง มาประกบ ปึ๊บ นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ ได้กลีบละ ได้กลีบดอกแล้วนะคะ พักไว้ก่อน เรามาทำเกสรต่อนะคะ เอากระดาษอัดสำเร็จรูปของเราขึ้นมาอีกหนึ่งกลีบ แค่นี้ ยืดๆหน่อยก็ได้ค่ะ พับครึ่งลงมานะคะ อันนี้เราพับลงนะคะ พับครึ่งก็ได้ เกือบครึ่งก็ได้นะคะ ตัดส่วนที่มัน ไม่เสมอกันออก ค่ะ แล้วก็ตัดตรงกลางนะคะ กึ่งกลาง ครึ่ง ซึ่งเราจะได้เกสรอีก2ชิ้นนั่นเอง ทีนี้เราก็ ตัด เข้าไปนะคะ สักประมาณ 2 มิลลิเมตรก็ได้ มิลครึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ เกสร หนึ่งกลีบเมื่อกี้ทำเกสรได้2อันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เกสรแล้วค่ะ ง่ายๆเลย โอเค ทีนี้เรา เอาก้านจันทร์ออกมา2ก้านอย่างนี้นะคะ พับครึ่งทั้ง2อันเลย เตรียมไว้เฉยๆ ไม่มีอะไรค่ะ อันนี้เราจะพับครึ่งอันนี้เพื่อจะทำเป็นก้านนะคะ เพื่อเป็นก้านจับ ก้านดอก จิ้มกาวนะคะ จุ่มกาวลงไป แล้วก็มาทาๆเข้านิดนึง เสร็จแล้ววางนะคะ แสงมันจ้า ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะคะ วางแล้วก็ม้วน ให้เป็นเกสรธรรมดาเนี่ยค่ะ นี่ เราจะพันได้ก็ได้นะคะ หรือไม่พันก็ได้ แต่ส่วนตัวไม่ได้พันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็พันข้างนอกอีกทีนึง แล้วก็เนี่ย กระจายเขาออกนิดนึง เสร็จแล้ว เอากระเป๋าที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ เอานี้ ก้าน ใส่เข้าไป ให้กระเป๋าอยู่ต่ำกว่าดอกนะคะ สักประมาณเท่าไหร่ดีอะ เซนหนึ่งก็ได้ ครึ่งเซนก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ ดูเอาตามความเหมาะสม แล้วก็ขยุ่ม ตรงปลายนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ เอาด้ายพัน เห็นมีผู้สอนคนนึงเขาบอกว่าให้เอาด้ายใส่ ในขวดน้ำอย่างเงี้ย เพื่อป้องกันการกลิ้งหรือว่าหายหรือว่าหาเชือกยากหาด้ายยากก็ดีมากเลยค่ะ ก็เอามาลองทำดูนะคะ work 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 ก็พันเสร็จแล้วก็ขมวดปมให้แน่นนะคะ ตัดด้ายทิ้ง แล้วก็ทากาวที่ตัวด้ายนะคะ ล็อกให้ด้ายมันอยู่แน่นๆ ทาเลยๆเตลิดขึ้นมาข้างบนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เอา กลีบดอกที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ เอาก้านเนี่ย ใส่เข้าไป จนสุด เห็นไหมคะ เกสรก็จะอยู่ต่ำกว่ากลีบดอกเยอะเลย นี้เราก็ขยุ่มตรง ปลายหน่อย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพันด้ายอีกทีนึงเอาด้ายพัน เอาด้ายพันนะคะ ให้แข็งแรง ขมวดได้นะคะ โอเคตัดทิ้งได้เลยทากาวนิดนึงนะคะล็อกได้ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์เตรียมทำกลีบเตรียมทำนู่นนี่ไว้นะคะถึงเวลาเราเอามาประกอบกันอย่างเดียวเนี่ยจะง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเอาฟอยล์เทปนะคะ พัน ตรงขั้ว ตรงเนี้ยค่ะตรงขั้วมันเนี่ยค่ะ พันลงมาก่อนสักประมาณ1นิ้ว นะคะพันลงมาสัก1นิ้วก่อนแล้วก็เอาหนวดจันทร์นะคะวางข้างหลัง อย่าไม่ต้องให้หนวดจันทร์สูงมากนะเราว่าเอาสักประมาณนิ้วครึ่งก็พอละจากปลายกลีบนะคะ แล้วพันต่อเลยค่ะนิ้วหนึ่งก็พอเพราะเดี๋ยวเราจะ ดัดกลีบมันลงมาอยู่ดีสักนิ้วหนึ่งนะคะ จากปลายกลีบ ก็พันต่อลงมาค่ะ พันฟอลเทปให้แน่นหน่อยก็ได้นะคะแต่จริงๆก็แข็งแรงอยู่แล้วล่ะ นี้เราก็เอาธูปเทียนที่เรา ทำเตรียมไว้เนี่ยค่ะเอามาวาง ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของหนวดจันทร์หนวดจันทร์จะอยู่ข้างหลังเสมอธูปเทียนจะอยู่ข้างหน้านะคะ วางให้ปลายเขาเท่ากัน แล้วก็ พันฟอลเทป ใส่เข้าไป ให้แน่นนะคะ ให้แน่นนี่คือเราก็พันย้อนกลับขึ้นมาอีกสักนิดนึง ธูปเทียนจะได้ติดอยู่กับก้านแน่นๆนะคะ แล้วก็ทากาวที่ปลายฟอลเทปทาหรือไม่ทาก็ได้แต่ทาแล้วก็จะแน่นดีค่ะ จะไม่หลุดเนาะเพื่อเป็นการการันตีว่าจะไม่หลุด ใกล้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาประดับด้วยริบบิ้นโบ สีทองอันนี้นะคะ ตัดออกมาสักประมาณนิดหน่อยไม่ต้องยาวมากเพราะว่าเราจะไม่ผูกเป็นโบเราจะแค่ผูกเป็นเงื่อน นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะผูกเขานะคะ ผูกเป็นเงื่อนตายธรรมดาเนี่ยค่ะ คือผูก2ทีนั่นเอง จัดทรงให้โอเคเรียบร้อยให้โบ ให้ริบบิ้นของเราสวยงามนะคะ ถ้ายาวไปเราก็ตัดออกได้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรามาดัดตัวกลีบกันสักหน่อยนะคะ ให้โค้งสวยงาม ใช้ไม้ ลูกชิ้นก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะแท่งๆนี้ดัดลง ดัดให้งอนลงนะคะ เราสามารถปรับให้ดอกมันชอบดอกใหญ่เราก็ทำกลีบให้ใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ ชอบดอกเล็กเราก็ทำกลีบเล็กหน่อยก็ได้ ตัวนี้ไม่ซีเรียสเลย ทำด้วยใจยังไงก็ออกมาสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ทำด้วยใจถวายพ่อหลวงของเรานะคะ มีเวลาอีก ไม่นานแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ดอกดารารัตน์ นี่นะคะ ดอกดารารัตน์ เราสามารถหักคอเขาตรงนี้ลงมาก็ได้ จะดูเลียนแบบธรรมชาติที่สุดปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราทำได้เยอะแล้วนะ ทำได้เป็นร้อยๆดอกแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าชอบดอกใหญ่ก็ตัดกลีบให้ใหญ่นะคะ คุณก็จะได้ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่อยากหัดทำดอกดารารัตน์ ยังไงก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ แล้วก็ทำกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ